สวนหย่อมค่ะ ตรงนี้นะคะ วันนี้เข็น <laughs> เข็นของ เข็นอิฐมา ยังไม่เสร็จหรอก นี่ไง เอามาไต่เดิน ด็อกแดก ด็อกแดก เวลารดน้ำจะได้ไม่ต้องแฉะแฉะตีนเห็นไหม ดอกไม้ ตรงนี้ เดี๋ยวจะทำซีกนี้ต่อ ให้หายเหนื่อยก่อน สายไฟไม่ได้ทำสักที ทำอย่างอื่นได้ แต่สายไฟยังไม่ทำ เห็นไหม เดี๋ยวจะทำตรงนี้ต่อ เอาหินมาใส่ละสวยไหม เดี๋ยวจะทำซีกนี้ต่อ นี่ค่ะ โอเค